สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรเลขชุดสองตัวล่างแบบปักหลักที่สี่ชุดตรงนะครับ อ่าซึ่งเป็นสูตรใหม่สูตรที่น่าสนใจนะครับซึ่งก็ผมจะมาคำนวณชมกันสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันนะครับผมก็จะเป็นแนวทางงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ ก็เรามารับชมไปพร้อมกันเลยนะครับผมอ่าซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นชื่อช่อง YouTube นะครับผม อ่าก็จะเป็นช่องที่ผมให้แนวทางนะครับคือช่องนี้ครับรวย Channel นี่นะครับ อ่า อ่าสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนี้นะครับ เอาละครับเรามาดูสูตรกันเลยนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นอ่าสถิติของสูตรนี้นะครับก็สูตรนี้นะครับ อ่าเริ่มมาตรงๆนะครับตั้งแต่งวดที่ออกหกสี่ครับ อ่าสูตรนี้นะครับจะได้ทั้งหมด สี่ชุดตรงนะครับ อ่าซึ่งในนี้นะครับก็จะมีมานะครับตรงๆนะครับหนึ่งชุดนะครับ อ่างวดได้นะครับหลักสิบซึ่งผมจะใช้สูตรสองตัวหลักหน่วยก็เช่นกันนะครับจับคู่ชุดได้จะได้ทั้งหมดอ่าสี่ชุดด้วยกันนะครับ งวดแรกนะครับหลักสิบเด่นหกกับแปดผลออกหกสี่นะครับหลักสิบเป็นได้หกอ่าก็เข้าที่ตัวนี้นะครับต่อมา หลักหน่วยนะครับเด่นสี่กับหกนะครับก็ติดมาครบล่างเลยนะครับสี่กับหกแต่ว่าเราจะยึดไปที่หลักหน่วยเท่านั้นนะครับอ่าก็ เข้าที่ตัวนี้ครับหกสี่มาตรงๆนะครับ อ่าซึ่งเราจะได้อย่างนี้นะครับจากสูตรปักหลักอันนี้นะครับ สูตรล่างนะครับตรงๆนะครับ อ่านี้ แบบสี่ชุดตรงนะครับ อ่าต่อมาครับงวดถัดมาครับงวดนี้ครับงวดที่ออกศูนย์แปดครับหลักสิบเด่นศูนย์กับสอง หลักหน่วยเด่นแปดกับศูนย์ก็หลักหน่วยครับติดมาครบล่างเลยนะครับแปดศูนย์นะครับ อ่าซึ่งตัวที่เข้านะหลักสิบก็เป็นเลขศูนย์หลักหน่วยเข้าที่ตัวที่แปดนะครับก็มาตรงๆนะครับศูนย์แปดนะครับ เป็นสองงวดครับ อ่าเห็นไหมครับเป็นอ่าสูตรที่น่าสนใจนะครับ ต่อมาครับอ่างวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับเลขล่างออกหนึ่งสี่นะครับก็สูตรนี้ครับหลักสิบเด่นเก้ากับหนึ่งนะครับหลักหน่วยเด่นสองกับสี่ก็ยังมีมาตรงๆนะครับจนถึง วันที่ล่าสุดที่ผ่านมาครับออกหนึ่งสี่นะครับหลักสิบเข้าที่เลขหนึ่งหลักหน่วยเข้าที่สี่นะครับ อ่าเป็นสามงวดครับ อ่าจะได้อย่างนี้นะครับตรงๆนะครับที่สี่ชุดนี้นะครับ อ่ะก็สำหรับท่านที่อยากชมสูตรนะครับมาดูกันครับอันนี้จะเป็นวิธีคำนวณนะครับ อ่ะเรามาเริ่มคำนวณกันครับตั้งแต่งวดนี้ครับงวดที่ออกเก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หกท้ายสองตัวล่างเจ็ดศูนย์ครับก็จะเริ่มที่งวดนี้นั่นเองครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยครับวิธีคำนวณหลักสิบล่างแบบสองตัวนะครับ อ่ะก็จะใช้หลัก แสนมาบวกกับหลัก หมื่นหลักพันหลักสิบบน หน่วยบนสองครั้งนะครับ อ่ามาบวกกับหลักสิบล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่อีกครั้งนะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็ อ่าบวกกับ แต้มสองอีกครั้งนะครับ อ่าซึ่งจะได้เลขปักหลักสิบล่างที่สองตัวนะครับต่อมาดูหลักหน่วยล่างนะครับ อ่ะก็วิธีคำนวณหาหลักหน่วยล่างก็จะใช้หลักแสนมาบวกกับหลักพันสองครั้งครับมาบวกกับหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งครับสิบล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับสุดท้ายนะครับจะมีเลขคงที่อีกครั้งคือเลขคงที่หกนั่นเองครับ ผลลัพธ์ที่ได้ตัวแรกนะครับก็บวกกับ แต้มสองนะครับอีกครั้งครับซึ่งจะจะได้เลข ปักหลักหน่วยล่างที่สองตัวนะครับ มาดูกันครับงวดแรกครับหลักสิบนะครับก็ มาคำนวณกันครับเก้าบวกหนึ่งครับเป็นสิบ สิบบวกกับสามเป็นสิบสามบวกกับศูนย์บวกกับสอง เป็นสิบห้าบวกกับเจ็ดก็เป็นยี่สิบสองบวกกับสี่คงที่ก็เป็นยี่สิบหกนะครับ เด่นตัวแรกที่ได้นะครับหลักสิบคือหกบวกกับแต้มสองเป็นแปดนะครับอ่าอย่างนี้นะครับอันนี้คือเด่นที่หลักสิบล่างนะครับต่อมาดูหลักหน่วยล่างสองตัวนะครับ เก้าบวกหกครับ อ่าเป็นสิบห้า ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ายี่สิบแปดบวกด้วยหกคงที่นะครับ ก็เป็นสามสี่นะครับบวกกับแต้มสองอีกครั้งก็เป็นหกนะครับสี่กับหกเด่นที่หลักหน่วย จับคู่ได้ หกสี่ หกหก แปดสี่แล้วก็แปดหกครับ อ่ะงวดที่สูเริ่มมานะครับคืองวดนี้นะครับหกสี่ครับ ตั้งแต่หกสี่นะครับ ซึ่งจะได้อย่างนี้นะครับตรงๆเลยนะครับสูตรนี้ไม่ต้องกลับนะครับนี่คือสถิติย้อนหลังนะครับ อ่ะย้ำนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับ สูตรแนวทางนะครับ อ่าเลขล่างนะครับที่สี่ชุดอย่างนี้นะครับ อ่ะก็มาดูต่อครับงวดที่สองนะครับวิธีคำนวณหาหลักสิบล่างนะครับก็จะใช้หลักแสนมาบวกกับหลักหมื่น หลักพันหลักสิบบน หน่วยบนสองครั้งนะครับ บวกด้วยสิบล่างหนึ่งครั้งแล้วก็ บวกด้วยสี่คงที่ครั้งนี่ครับ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง บวกกับแปดนะครับเป็นยี่สิบ ยี่สิบหก สามสิบนะครับเด่นตัวแรกได้คือเลขศูนย์บวกกับแต้มสอง เป็นสองเด่นที่หลักสิบนะครับต่อมาครับ มาจับกับหลักหน่วยล่างนะครับ วิธีคำนวณหาหลักหน่วยล่างนะครับก็ใช้หลักแสนบวกกับหลักพันสองครั้งครับ หลักหน่วยบนอ่าอ่าหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับบวกกับ สิบหน่วยล่างนะครับแล้วก็บวกด้วยหกคงที่อีกครั้งนะครับ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกเก้าครับเป็นสิบสองบวกหกเป็นสิบแปดบวกกับสี่ก็เป็นยี่สิบสองบวกกับหกคงที่ก็เป็นยี่สิบแปดนะครับเด่นตัวแรกที่ได้คือเลขแปดนะครับบวกกับแต้มสองเป็นศูนย์นะครับ จับคู่ได้ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง แปด สอง ศูนย์นะครับ เลขที่ออกถัดจากหกสี่ครับคืองวดนี้ครับ ศูนย์ แปดครับ ก็จะมีมาตรงๆนะครับ อ่ะสูตรที่สองติดมาครบล่างนะครับก็จะเหมือนกับงวดแรกนะครับ หก สี่อันนี้สี่กับหกนะครับ ก็เป็นสองงวดซ้อนนะครับติดหลักหน่วยติดมาครบล่างแต่ว่าเราจะยึดไว้อย่างนี้นะครับอ่ะ ก็จะได้อย่างนี้นะครับตรงๆนะครับก็เข้าที่ตัวนี้นะครับอ่ะศูนย์ แปดมาตรงๆเป็นสองงวดติดครับ อ่ะมาดูต่อครับงวดที่สามนะครับก็มาคำนวณย้อนหลังกันครับอ่ะสิบล่างนะครับก็วิธีคำนวณหาหลักสิบล่างก็ใช้หลักแสนมาบวกกับหลักหมื่นหลักพันหลักสิบบนหน่วยบนสองครั้งครับสิบล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยสี่ของทีนะครับสามบวกเจ็ดครับเป็นสิบบวกกับห้าเป็นสิบห้าบวกกับ ศูนย์ ศูนย์บวกกับสี่ของที่ได้เลยครับก็เป็นสิบเก้านั่นเองครับอ่ะบวกกับแต้มสองอีกครั้งก็เป็นหนึ่งนะครับ อันนี้คือเลขปักหลักสิบล่าง ที่ได้คือเก้ากับหนึ่งนะครับต่อมาดูหลัก หน่วยล่างสองตัวนะครับวิธีคำนวณหาก็ใช้หลักแสนมาบวกกับหลักพันสองครั้งครับหน่วยบนหนึ่งครั้งครับสิบล้านหนึ่งครั้ง บวกด้วยหน่วยล่างแล้วก็สุดท้ายคือเลขคงที่นะครับจะมีเลขคงที่อีกครั้งนะครับ สามบวกศูนย์เป็นสาม สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกศูนย์บวกแปดเป็นสิบหก บวกด้วยหกคงที่ครับ เป็นยี่สิบสองนะครับ เด่นตัวแรกที่ได้คือเลขสอง บวกกับแต้มสองอีกครั้งนะครับก็เป็นสี่นะครับ จับคู่ได้เก้าสอง เก้าสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่นะครับที่สี่ชุดนะครับเลขออกนะครับล่าสุดผ่านมา หนึ่งสี่ครับ อ่ะออกหนึ่งสี่ก็มาตรงๆนะครับ อ่ะจะได้อย่างนี้นะครับที่สี่ชุดนะครับ เท่าที่ผมย้อนหลังไว้นะครับสูตรจะมานะครับอย่างนี้ตรงๆเลยนะครับ อ่ะงวดนี้นะครับสูตรจะเดินต่ออีกไหม อ่ะเรามาดูกันครับ อันนี้นะครับข้อมูลที่ผมย้อนหลังไว้นะครับซึ่งจะตรงตามที่ผมย้อนคำนวณให้นะครับนี่จะตรงกันเห็นไหมครับ ที่สี่ชุดนะครับ อันนี้คือวิธีคำนวณหาสูตรปักหลัก เลขล่างนะครับ อ่ะมาดูต่อครับงวดอ่าประจำวันที่สามสิบธันวาคมหกห้านะครับ อ่า ก็มาเริ่มมาที่หลักสิบล่างครับจะเป็นเลขอะไรนะครับ ถ้าเกิดตรงกับเลขชอบก็เก็บข้อมูลไว้นะครับอ่ามาดูเลยครับ วิธีคำนวณหาหลักสิบล่างงวดนี้ครับก็จะใช้หลักแสนมาบวกกับหลักหมื่นหลักพัน หลักสิบบนหน่วยบนสองครั้งนะครับ สิบล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับอ่าอันนี้ จะเป็นวิธีคำนวณหาหลักสิบนะครับแปดบวกสี่ครับเป็นสิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดบวกเก้านะครับก็เป็นยี่สิบหกบวกกับ หกนะครับเป็นสามสอง สามสาม สามเจ็ดนะครับ เด่นตัวแรกงวดนี้นะครับคือเลขเจ็ดบวกกับแต้มสองอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นเก้านะครับเจ็ดกับเก้านี้เด่น ที่หลักสิบล่างนะครับจากสูตรอันนี้นะครับถ้าเราจะยึดตามสูตรนี้ก็จะเป็นเลขนี้นะครับเจ็ดกับเก้านะครับ ต่อมาครับหน่วยล่างครับแบบสองตัวเช่นกันนะครับ วิธีคำนวณหาครับมาดูกันครับใช้ตำแหน่งหลักแสนมาบวกกับหลักพันสองครั้งครับ หน่วยบนหนึ่งครั้งครับสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยหกของที่นะครับ แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดบวกกับหนึ่งเป็นสิบสองบวกกับสี่เป็นสิบหกบวกกับ หกคงที่นะครับก็เป็นยี่สิบสองนะครับ อ่าฉะนั้นงวดนี้นะครับหลัก หน่วยล่างที่ได้นะครับคือสองกับสี่ยังคงเป็นตัวเดิมก็จะเหมือนกับงวดที่แล้วนะครับ สองกับสี่งวดนี้ก็เหมือนเดิมสองกับสี่นะครับฉะนั้นจับคู่ได้ที่สี่ชุดนะครับจะได้สี่ชุดนะครับ หลักสิบเป็นเจ็ดกับเจ็ดกับเก้าหลักหน่วยสองกับสี่นะครับ ก็จะได้เจ็ด เจ็ดสองนะครับ เจ็ดสี่ เก้าสองแล้วก็เก้าสี่นะครับ ก็เป็นเลขที่น่าลุ้นนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับงวดประจำที่สามสิบธันวาคมหกห้านะครับผม อ่ะที่สี่ชุดนะครับ เป็นสูตรเลขล่างนะครับ ตรงนะครับ อ่ะ ถ้าใครตามนะครับสูตรที่ผมลงมาให้นะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อ่าเราก็จะรู้นะครับตัวไหนที่เด่นนะครับ อ่า ตัวที่เด่นนะครับ อ่าจากสูตรนี้นะครับที่น่าลุ้นนะครับก็จะเป็น อ่า สองคู่นี้นะครับ นี่ครับ จะเป็นเลขนี้เพราะว่าเลขสี่ตัวนี้เป็นตัวเดิมนะครับ อ่าถ้าไม่ชอบตัวเดิมก็จะเหลือแค่เลขสองตัวเดียวนะครับ สองจับกับเจ็ดกับเก้าได้เลยครับฉะนั้นก็จะได้คู่เด่น ที่สอง คู่นะครับ แล้วสองคู่นี้นะครับ ไปชนกับ อ่า สูตรก่อนหน้านี้นะครับที่ผมลงไว้ให้นะครับ ก็อ่ะเลือกเอานะครับเลือกเอาตัวที่ชอบนะครับ อ่ะก็เป็นแนวทางนะครับ อ่ะงวดนี้นะครับจะเป็นงวดแรกนะครับ อ่ะงวดแรกนะครับ อ่ะถ้าเกิดตรงกับเลขชอบก็แคปไว้ครับ อ่ะถ้าสูตรเข้าต่อเป็นงวดที่สี่เราก็สามารถที่นำไปคำนวณต่อได้เลยนะครับ อ่ะสองชุดนี้นะครับเป็นตัวเลขที่ชนกันหลายๆสูตรนะครับ ก็จะเป็นสองชุดนี้ที่เด่นนะครับ อ่านี่เป็นสูตร อ่าเลขล่างนะครับแบบปักหลักนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะที่สี่ชุดนะครับ อ่ะก็สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ อ่ะ ถ้าไม่อยากพลาดแนวทางจากรวย Channel ก็อย่าลืมกดติดตามและที่สำคัญ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม อ่านี่จะเป็นชื่อช่อง YouTube นะครับรวย Channel นะครับก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นช่องที่ให้แนวทางนะครับ ก็จะเป็นช่องนี้นะครับ อ่ะจะแคปไว้ก็ได้นะครับเนี่ยแคปไว้ได้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ